สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงไดโนเสาร์เขาค้อนะครับผมเป็น สวนเด็กเล่นสำหรับเด็กๆนะครับผมข้างในก็จะเป็นพวกไดโนเสาร์มีพวก ไดโนเสาร์แล้วก็เป็นรูปปั้นของอียิปต์นะครับผมแล้วก็จะเป็น ในส่วนของพวกปลาฉลามปลาทะเลต่างๆนะครับผมเมื่อกี้เราเดินเข้าไปดูข้างในแล้วครับผมสวยงามมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากพาลูกๆมาท่องเที่ยวที่เขาค้อนะครับผมอย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับผมไดโนเสาร์เขาค้อนะครับผมสวยงามมากครับผมเข้าไปดูข้างใน หรือถ้าใครอยากรู้ว่าข้างในเป็นไงเข้าดูในคลิปนี้นะครับผมโอเคครับผมเอาไปดูในคลิปกันได้เลยครับ ดูทุกคนโอ้โหเป็นสวนไดโนเสาร์ที่เด็กน้อยชื่นชอบมากนะ ขนาดส่วนตัวผมยังชอบเลยนะครับผมเพราะว่าผมยังเป็นเด็กอยู่นะบุญแล้วอ๋อไดโนเสาร์โดนขังเหรอ โอ้ นี่เป็นวัฒนธรรมอียิปต์นะครับผมก็สวยสดงดงามมากครับเป็นรูปปั้นนะครับ อย่าเข้าไปนะเดี๋ยวมันกัดด้วยนะลูกอย่ามันกัดนะ แล้วเขากัดนะ ตอนนี้เราเข้ามาในเขาวงกตแล้วนะครับผม เราจะหลงหรือเปล่านะ ต้องจับกระจกดูนะห้องไหนก็ได้นะ มันก็งงจริงนะทุกคนผมเข้ามามันก็งงนะ โอ้โห ทางออกเนี่ยอะไรมันสวยขนาดนี้ ตอนนี้พาน้องนโมกับพี่นาวาเข้ามาตรง ไดโนเสาร์ที่ว่าอยู่ตรง
มาเลย
เขาค้อนะครับผมดูทางเข้ามานะครับผมนี่โอ้โห หนูชอบไหมครับลูก เอ้าโอ้ไม่ใช่ลูกฝั่งนี้ โอ้ พาน้องนโมเข้ามานะครับผมโอ้เราเข้ามาในเมืองอียิปต์เหรอคะ ว้าว ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองอียิปต์นะครับผม อ๋อ นโมเห็นกระดูกไดโนเสาร์ไหมลูก
ไข่ไดโนเสาร์
นี่คือไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหม ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในอ๋อมีฉลามจริงด้วยเหรอ เฮ้ยฉลามจริงนะ
ใจหมด
เอ้าทำไมฉลามมันอยู่ในน้ำจืดด้วยนะโมหรือเขาเอาน้ำเค็มมาใส่เหรอ
น้ำจืด
อ๋อ งงมาเลยมาเร็วมาเร็ว โอ้โห เป็นโมเดลของไดโนเสาร์นะครับผมแต่ละสายพันธุ์ที่ จัดแสดงนะครับผมแต่ละชื่อแล้วก็มีไข่มีอะไรนะครับ
อุ้ยไข่ด้วยเหรอ
ไอตัวนี้มันกินเนื้อหรือกินสัตว์นะโม
อะ
หรือกินเนื้อหรือกิน
ไอตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่ไอตัวเขียว
ตัวสีส้ม
มันกินเนื้อหรือกิน ผักนะ
กินผัก
กินผักแล้วอ๋อสัมพอมันตัวเขียวเนาะ
ไอตัวนี้มันกินอะไรก็ไม่รู้
อันนี้มันกินกระปอมมันสงสัยมันกินกระปอมเนาะกินก่ากินกิ้งก่า
โอตัวอะไรก็ไม่รู้
ไอตัวเขายาวๆเหรอมันกินอะไรเหรอ
กินพืชกินใบไม้กินผักมันกินผัก
อ๋อ ตอนนี้น้องนโมกำลังศึกษาดูงานนะครับผม นี่เราเดินเข้ามาฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นวัฒนธรรมอียิปต์นะครับผมก็จะมีรูป ครึ่งคนครึ่ง สุนัขหรือเปล่านะเป็นครึ่งคนครึ่งสุนัขนะครับตรงนั้น เอานโมมันตัวจริงเหรอ โอ้มันน่ากลัวจังเลยนะโม เดี๋ยวไปใกล้มันนะดู มามันจะกัด มันจะกัดด้วยนั่น ไอ้กลัวไหมอ่ะเห็นไหมมันอ้าปากเลยนะโอ้ ตอนนี้เราอยู่ในดินแดนไดโนเสาร์นะครับผมนโมกลัวไหมครับปะนโมกลัวไหม โอ้ระวังหางมันนั่นน่ะ นี่เป็นวัฒนธรรมอียิปต์นะครับผมก็สวยสดงดงามมากครับเป็นรูปปั้นนะครับ โอ้ จับไม่ได้ นี่เราต้องเข้าไปในนี่ครับโอ้นี่คือเขาวงกตนะครับเราต้องเข้าไปข้างใน
จักรยานมาเนี่ย
อ๋อโซ่จักรยานเหรอมันโคตรเท่เลยโอ้สุดยอด อย่าเข้าไปนะเดี๋ยวมันกัดด้วยนะลูกอย่ามันกัดนะ ลองเขากัดนะ ตอนนี้เราเข้ามาในเขาวงกตแล้วนะครับผม เราจะหลงหรือเปล่านะ ต้องจับกระจกดูนะห้องไหนไปได้นะ มันก็งงจริงนะทุกคนผมเข้ามามันก็งงนะ เราอยู่ตรงไหนนะ โอ้ มันเป็นกระจกแล้วทุกคนผมเข้ามาผมยังงงเลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะตอนนี้นะครับ ไปตรงไหนน้องมา หรือเปล่า เอา เราเจอทางน้องโมน้องโมมาทางนี้น้องโม มานี่
อะไรเจอไม่เจอ
เดี๋ยวรอแม่กับน้าก่อนเดี๋ยวหลงกันลูก มานี่มานี่เดี๋ยวหลงกัน มานี่ น้องโมน้องโมรอก่อน น้องโมรอก่อน ไม่รู้ว่าไปยังไงนะครับผมงงแล้วตอนนี้ ไอเราก็งงเลย อ๋อเจอทางออกแล้ว โอ้ โอ้ พ่อละเลี่ยมตาไปหมดเลย อ๋อนโมทำไมมีหลายคนจังอ่ะ ทำไมน้องนโมมีหลายคนจังอ่ะ นโมนโมพ่อนโมพ่อโดนกัดโอ้พ่อโดนกัดโอ้ยช่วยช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วยพ่อโดนกัดแล้ว
เมื่อกี้หนูเกือบดำหน้า แม่
โอ้งงมากดูทุกคนโอ้โหเป็นสวนไดโนเสาร์ที่เด็กน้อยชื่นชอบมากนะ ขนาดส่วนตัวผมยังชอบเลยนะครับผมเพราะว่าผมยังเป็นเด็กอยู่นะบุญแล้ว เรามาดูกันหน้าสั่งทางนี้จะมีอะไร อ๋อเอา <laughs> ไหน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  เอาไอตัวนี้มันขยับได้เหรอ
มันแบบ
มันน่ากลัวจังเลยอะ โอ้ มันน่ากลัวมากเลยนะโมไอ้กลัวไหมครับ โอ้พี่มากลัวไหม
อุ้ยพ่อแขนมันขยับได้
โอ้กลัว อ๋อฟันมันขยับได้ด้วยนะเนี่ย อ๋อ อ๋อมันหลับตามิบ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 เลย โอ้มีแต่ตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้ โอ้มันมีแต่ตัวใหญ่มากเลย นโมนโมนตัวหนึ่งนโม นู่นนู่นตัวหนึ่ง อ๋อไอตัวนี้น่ารักจังเลยนโมไอตัวนี้น่ารักมากเลยถ่ายรูปหน่อย เออตัวนี้น่ารักเหมือนเต่าเลยเนาะ โอ้ยมันขยับแล้ว เอามาทางนี้นะนโมพามาทางนี้นโมเนาะแม่ทางนี้
มันพ้องภาษาอะไรอ่ะ
มันเป็นภาษาอียิปต์ลูกนี่ เราไม่รู้ภาษาหรอก
แต่ก่อนเราเป็นคนอียิปต์ใช่ไหม
ไม่รู้ เราเป็นคนไทยนี่แหละ เอาไป
เออนโมตีเขาจะกัด
เดี๋ยวเราให้น้องนาวากับพี่นโมเดินทางพาเราไปเที่ยวนะครับผม มา เราต้องเดินไปทางนี้นะครับผมนโมทางนี้ลูก นู่นไปดูตัวนู่นนะ เอาตัวไอตัวสีฟ้าทำไมน่ารักจังเลย ฮะ
ครับ
อ๋อเหรอไหนครับอยู่ตรงไหน ฮะอะไร เอาไอตัวนั้นทำไมมันวิ่งได้อะ
ไปลูก
โมตัวเลย
เอ้ยไม่
มา
พ่อจับหน่อย
เออครับ
จับหน่อย จับหน่อย พ่อจับหน่อย
จับหน่อย ขอจับหน่อยน้องโมจับหน่อยครับ อืม
เจอกันนะ
น้องโมกลัวไหมครับ
ไม่
อืม
พ่อ
อืม
แม่มาแล้ว
มีคนอยู่ข้างใน
แล้วพอมันมีคนอยู่ข้างใน
นโมนโมไดโนเสาร์ตามเรามาแล้วนโม โอ้นี่มีกวางด้วยนะครับผม สงสัยไดโนเสาร์มันเลี้ยงไว้กินนะครับผม อ๋อไดโนเสาร์โดนขังเหรอ
อยากเข้าไปเรื่อง
อ๋อโอ้โอ้ เนี่ยเขาสิเลี้ยงอีก น่ากลัวไหม
พ่อถ้ามีโอกาสหนูอยากให้พ่อพาไปบ้านผีสิงอยู่นะ
อ๋อแบบว่าเป็นเซ็นเซอร์คนยางไกล
อ๋อ เออ
อะไรเนี่ยอะไรนะไซโซลัสไหมหรือว่าอะไรนะ
โอ้
อะไรตั้งชื่อ
โอ้นโมตัวนี้มันขยับได้เหรอ
อู้ยมันมีขา กลัวน่ากลัว
โว้ โว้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 
ว้าวไงกังหันลมเล็ก
เฮ้ยโอ้มีกังหันลมด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
โอ้มีอมยิ้มด้วยเหรอ
ยกขึ้นไป
อย่าไปยกนะลูกอย่าไปยกของเขาเจ้าจะหัก เฮ้ยนี่ไงที่เราอยากมีปีกไง
หนึ่งสอง สามโอเคหนึ่งสอง สามอายุกลางๆได้ไหมให้มันก็จังหนูไม่ปีกนะโอเคหนึ่ง
กางแขนกางแขนด้วย
สาม
ไหน
เลิศ
อ๋อนโม ไดโนเสาร์หัวล้าน นี่ไดโนเสาร์หัวล้าน
พ่อ พ่อ
อ๋อนี่อันนี้เขาจะว่านกไดโนเสาร์นะ อันนี้เป็นนกไดโนเสาร์จริงนะครับทุกคนนะ
มันยังไม่สูญพันธุ์เหรอ
ใช่เขาไข่เขาขายแพงอยู่นะไข่ที่ว่าลูกเขียวๆไหมเห็นไหม
พ่อ
มานะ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  มานะมานะมานะ
พ่อมันมีกี่ตัว
อ๋อ มันฉกมันเจ็บนะลูก
ไก่แล้วพ่อ พ่อ
นี่ครับผมเป็นตัวจริงนะครับผม
พ่อมันจะไม่บินหรอแม่บอกว่า
โอ้
พ่อขอ มันจะไม่บินหรอกใช่ไหมอ่ะ
ไม่ มาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่บิน
มันไม่มานะครับผม นโมนโม นี่ครับผมโอ้โห ทำไมอย่าไปใกล้นะเขาฉกเอาเลยนั่นน่ะ เราไม่กล้าเข้าใกล้เขาเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันสายพันธุ์ถ้าเรียกว่าสายพันธุ์นี้มันก็ดูอยู่เฮ้ยนั่นอีกตัวหนึ่งไงแล้ว เออมีสองตัวเหรอ
ตัวเมียหรือตัวผู้
อ๋อมีสองตัวนะโอ้โห
ไม่แน่
ไปเราจะไม่ไปใกล้เขานะครับเผื่อเขาอาจจะดุนะครับผม อืม
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวคนเยอะก่อน
ไปเลยก็ได้
เดี๋ยว
ตอนนี้น้องนโมก็อย่าเอาตังค์มาให้น้องไดโนเสาร์นะ เอา
ขอเงินหน่อย
นี่เราก็ไปอันนี้ด้วยกันเนี่ย
เอา ไดโนเสาร์เงินหล่น
ใส่
น้องนโมกล้าไหมเดินเข้าไปเลย เดินเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไปเลย
เอาท้ายรูปนะโอ้ยืนแล้วนี่ ยืนแล้วกินได้
อ๋อไดโนเสาร์กินเงิน แต่ก่อนกินเนื้อแต่ตอนนี้กินเงินนะ <laughs> ทำไมเท่จังเลย ตอนนี้ไดโนเสาร์เขาไม่กินเนื้อนะครับเขากลายเป็นกินเงินแทน <laughs> เท่มากเลย <laughs> มาเร็วมาเร็ว ไป
พ่อ
ครับผม
ไม่กลัวมันเลยนะ
ก็
โอเคอุ้ย
เดี๋ยวเรามาดูกรงนี้ก่อน มีกรงอะไรเอ่ย เอากรงอะไรเอ่ยเฮ้ยน้ำมนต์นกสวยจังเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้นกไอเขาเรียกว่าไก่ฟ้าสีทองนะครับผมโอ้สวยมากทุกคน ว้าวดูครับ สวยงามมากครับตัวนี้สวย อันนี้เมียแชทนะครับผม เมียแชทเมียแชท เรามาดูฝั่งทางนี้นะครับเอ้านโมมีนกเพนกวินด้วยเหรอ เฮ้ยนโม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 ดูนี่ โอ้โอ้โอ้อันนี้ก็ไก่ฟ้าคอแหวนแดงนะครับผม ไก่ฟ้าคอแหวนแดงไงอ๋อนั่นนั่นมันมีแหวนอยู่บนคอมันโอ้สวยมากทุกคน ใช่โอ้โห ให้กลัวไหม ไปปะนโมไปลูกปะ หนูกลัวไหมลูก
กลัวค่ะสนุกดี
สนุกดีปะ
เหมือนจะฟ้องแบบตอนเล็กเหมือนจะฟ้องแบบเป็นเด็กน้อยแบบที่เบิร์
ก็เป็นเด็กหน่อยอยู่แล้วหัวแต่14 15นะ เรา30 12 13นะ ตอนนี้ผมอายุ12 ปีนะครับ12 ขวบ เหล็กนะครับผมเป็นพวกวัสดุที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมก็เป็นพวกอุปกรณ์เครื่องยนต์ประมาณนี้ครับ เอ้ามีลิงด้วยเหรอ ได้ โอ้ตรงนี้มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับทุกคนว้าว ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาผู้ชาย
ปะครับปะครับ
อ๋อเอาละโมอันนี้ยิ่งเท่เลยนะโมก้อนหินมาทำนี่โม ดู
แปลกแนวมาก
แหวกแนวมากเนี่ยก้อนหินมา
อันนั้นก็เศษเหล็กโอ้โห อันนี้ก็อะไรอีกอ่ะ
โอ้นี่ฟันคมมากเลยนะเนี่ยอย่าไปจับนะฟันคมมากเลย นะโมตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่นะโม โอ้ ตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะโม โอ้ โอ้ นี่ อันนี้เป็นรูปปั้นประติมากรรมต่างๆนะครับผม
ไปดูในนั้นไว้ยังไงอ่ะ
ทางออกลูก
ไม่โดนกินเลย
อ้าวแม่เรียนมาถ่ายรูปให้อ้ายหน่อยนี่
เข้าไปในท้อง
อ๋อ นโมต้องนอนต้องนอนต้องนอนในท้องเลย
เป็นรูปอ่ะนี่คน
ตอนนี้เด็กน้อยโดนไดโนเสาร์ตัวนี้กินนะครับ นะว่าเดี๋ยวออกมาก่อนนะให้น้องถ่ายก่อน ตอนนี้เด็กน้อยโดนไดโนเสาร์กินนะครับผม สงสารมากเลย โอ้ นี้นะครับผมเรา มาในส่วนของทางออกนะครับผมทางออกก็จะเป็นเขาวงกตหมดเลย โอ้โห
ไปออกไม่ได้กัน
ทางออกเนี่ยมันสวยขนาดนี้
ไอ้นั่นเป็นเมจิกอ่ะ
มันเป็นสีสะท้อนแสงครับผม มันเป็นสีสะท้อนแสงนะทุกคน สวยมาก เป็นสีที่ว่าเป็นสีเรืองแสงครับผม
แหม
มันสวยมาก
อันนี้ก็สายลุกไปแล้วครับ
ๆโอ้ เราจะเจอทางออกง่ายไหมเนี่ยแบตตอนนี้ก็เหลือแค่6%นะครับทุกคนแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ6%ไม่รู้ว่าจะถึงทางออกหรือเปล่านะ โอเคครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมบ๊ายบาย
บาย สวยมากเลยอ่ะสวยที่สุดแล้ว
บอกลาก่อนจบคลิปนะครับเพราะว่าตอนนี้มันแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้ว
ข้างนอกสวยมากเลย
มันเรืองแสงสวยมาก ใช่
นี่สีเขาอุ้ยสีเขาชัดมากเลยนะ
ใช่เขาเป็นแบบสีเรืองแสงที่สวยมาก
โอ้ยเปลี่ยนสีไปเลย
เราถึงทางออกแล้ว นี่ไงเย้